มือน่านฟ้าสีหราชเดโช ขวามือเผด็จศึกพิษณุราชันพบกันที่เวทีลุมพินี กางเกงสีเข้มครับเผด็จศึกพิษณุราชันนักมวยถ้วยพระราชทานนะครับจากขอนแก่น น่านฟ้ากางเกงสีจางครับมวยอุดรธานี เกิดที่สุรินทร์นะครับแต่ว่าไปโตที่อุดร ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ กางเกงสีจางครับน่านฟ้าอดีตแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทของเวทีราชดำเนินเมื่อปี 2520 กางเกงสีเข้มนั้นนักมวยถ้วยพระราชทานปี 2522 นะครับแล้วก็เป็นแชมป์มวยสากลไลท์เวทด้วย อย่างเขายกที่2นี่ถือว่าเป็นมวยสุดยอดแห่งจังหวะฝีมือแม่สมัยนั้นครับล้มแล้วไม่มีซ้ำนะครับ บุกเข้าไปชาร์จพอเห็นคู่ต่อสู้ล้มก็ชะงักไว้เลย กรรมการวันนั้นก็อายุ37ปีครับ เขียวหวานยนตรกิจ ชกวันนั้นทั้งคู่อายุเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ20ปี วันนี้เผด็จศึกอายุ37น่านฟ้าถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็37ครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าเขาเสียชีวิตเมื่ออายุ34ปีครับเมื่อปี2534เสียชีวิตที่อเมริกานะครับเขาไปเป็นครูมวยอยู่ที่อเมริกา เผด็จศึกก็มาดูหน้าตาเด็กๆนะครับ เมื่อ17ปีที่แล้วขยับหลอกขยับหลอก จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับหนักไปทางขยับหลอกขยับหลอกขยับหลอกครับดูครับ หนักไปทางขยับหลอกมวยนี่อย่างว่าครับถ้าจะดูมวย บู๊แล้วก็ ไม่ใช่มวยคู่นี้แต่ว่าดูลีลาดู อดีตของนักมวยผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ มวยคนนี้ดูได้ครับเพราะว่า หมดยกที่สองถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค ของเขาเลยนะครับ และดูสปิริตมวยสมัยก่อนครับล้มแล้วไม่มีชาร์จเลยนะครับล้มปั๊บขยับไปตามแล้วก็ชะงักได้ครับดูครับ ไม่มีชาร์จ น้ำใจนักกีฬานี่เหลือเกินจริงๆเผด็จศึกนั้นยิ่งใหญ่ในช่วงปี 2518 ถึง 2524 ครับปะทะทั้งวิชาน้อยดีเซลน้อยหนองคายสกัดเริงศักดิ์นรงน้อยขาวสดโพไซเสมอสิงห์ แล้วก็เป็นนักมวยถ้วยพระราชทานด้วย ทางฝ่ายน่านฟ้านี่แหมแชมเปี้ยนครับไม่ต้องพูดถึงครับแชมเปี้ยน รุ่นแบนตัมเวทแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นนี่แหม ถือว่าในยุคนั้นนี่ ไม่มีใครเทียบความงดงามของน่านฟ้าครับเป็น best boxer ก็หลายครั้ง ขยับขยับครับมวยจังหวะ2จังหวะ3ด้วยกันทั้งคู่ครับหนักไปทางกำลังภายใน เราก็ดูครับว่ามวยสมัยก่อนนี่เมื่อไรก็ตามแต่ที่ประกบมวยเอาจังหวะฝีมือกับจังหวะฝีมือมาเจอกันนี่บางทีนี่ ชกกันแล้วก็มา ยึกกันไปยักกันมาครับล่อหลอกกันไปล่อหลอกกันมานี่อาวุธนี่ออกน้อยหน่อยแต่ว่าสู้กันด้วยเหลี่ยมด้วย IQ ด้วยจังหวะด้วยความเร็ว เผด็จศึกตอนนั้นก็แหมหน้าตาเด็กๆครับ ทุกวันนี้เผด็จศึกก็มีร้านขายของชำของตัวเองครับที่บางพลัดแล้วก็เทรนมวยให้กับค่ายพิษณุราชันของคุณทวีศักดิ์ผู้ทอง ในแม่ฟันศอก มวยในรายการวันนั้นก็คู่เอกครับโพไซสิทธิบุญเลิศชกแบบ2 รุม 1 2 คนผลัดนะครับจิตติเมืองขอนแก่นกับจ็อกกี้สิทธิ์กันภัย จิตติชก3ยกแล้วก็จ็อกกี้ชก3ยกผลปรากฏว่าแพ้คนเดียวครับแพ้โพไซสิทธิบุญเลิศ มวยรายการวันนั้นก็มีพันมงคลหอมหาชัยครับชนะปิติเมืองขอนแก่น ลำไซสิทธิบุญเลิศชนะคะแนนสุกเกษมประสิทธิชัยฤทธิจักรเกียรติสุริยาเสมอกับบุญจริตศักดิ์อนันต์ ขวัญนครพรทวีชนะน็อกเพชรบูรณ์ฤทธิวิบูลย์ยกที่3นี่เป็นยกที่3ครับ สู้กันด้วยความไวสู้กันด้วยจังหวะหมดยกที่3ขยับขยับเข้าไปชิงจังหวะครับมวยชิงจังหวะฮุกขวาไปทีหนึ่ง มีล่อหลอก ยกที่4ครับ เผด็จศึกก็ยึกยักยึกยักครับ น่านฟ้าขยับขยับเข้าไปหาเตะหลุดโดน มวยคู่นี้นี่ชกกันไม่เจ็บปวดครับเพราะว่าหนีเร็วเข้าเร็วออกเร็วแล้วก็ชิงจังหวะ ขยับขยับเข้าไปหา เผด็จศึกนี่แกเท้าเร็วครับหมุนเร็วหนีเร็ว ดูครับ footwork นี่ไม่มีหยุดนิ่ง ได้จังหวะนี่แกก็จะเข้าไปสวนเหมือนกัน ขยับขยับ เขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง ยกบังมาเสียจังหวะมาขยับล่อหลอก เผด็จศึกหลังจากที่ผ่าน น่านฟ้าไปแล้วนี่ร่างกายก็เติบใหญ่ขึ้นไปแล้วก็บางคนบอกว่าแหมหัวใจไม่เต็มร้อยแต่ว่า ในช่วงที่เขาฮอตสุดขีดนี่หัวใจของเขานี่ใช้ได้ครับ ใครก็หยุดไม่อยู่ครับโพไซก็ยังแพ้เขา ล่ามล็อกกรรมการเขียวหวานกดแล้วก็แยกมาใช้แขนงัดออกมา กรรมการนี่ระดับเวลเตอร์เวทมิดเดิลเวทครับนักมวยแบนตัมนี่ห้ามสบาย กรรมการเขียวหวานก็ปัจจุบันก็คือพันเอกบุญส่งเกิดมณีครับเพิ่งได้เป็นผู้การเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง พันเอกไปแล้วครับ ถือว่าเป็น นักมวยที่ซื่อสัตย์และก็เป็นกรรมการที่ซื่อสัตย์อย่างยิ่งครับกรรมการเขียวหวานนี่ฉายาเป่าบุญจิ้นเลยนะครับ หมดยกครับ ขยับขยับเตะลมก็โดนกินเปล่าสิครับ หมุนเร็วออกเร็ว ยกสุดท้าย มวยคู่นี้วันนี้ดูอดีตนะครับดูอดีตนักมวยยิ่งใหญ่สมัยเด็กๆแล้วก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับไม่ได้บู๊แบบ จอสะเทือนอะไรอย่างนั้น นี่จังหวะฝีมือ <laughs> ดูท่าทางน่านฟ้าชักล้าเลยครับไม่อยากจะไล่เลยเพราะหนีเร็วเหลือเกิน แทง ว่าดูครับกดคอไว้ด้วยแล้วปักศอกล็อกกรรมการเขียวหวานแยกออกมา สังเกตอัฒจันทร์ครับผู้ชมนี่แน่นจริงๆมวยสมัยก่อนนี่มีแฟนมวยประเภทเข้าไปดูจริงๆก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นพนันอย่างเดียว เอาครับจ้วงใหญ่เลยครับ สงสัยว่าคะแนนของน่านฟ้าจะเป็นรองนะครับ วิ่งเข้าใส่ใหญ่ครับ น่านฟ้าคนนี้แฟนมวยสากลสมัครเล่นคงจำเขาได้ดีครับวีรชาติสะเทิงรำครับ จ้วงจ้วงมาดูครับเผด็จศึกก็หมุนออกมา เท้าเร็วครับดูครับ แม่เผด็จศึกชกไฟนี้นี่พรุ่งนี้นี่ชกได้อีกศึกหนึ่งเลยเพราะว่าไม่เจ็บเลยครับดูครับ หมุนเร็วหนีเร็วถอยเร็วดูครับเตะกราดเอาไว้ถีบยันเอาไว้ ล็อกคีบคอเหน็บเข่า ดูครับ ปักศอก ตุ้ยใหญ่เลยครับน่านฟ้าลัวทอง ญาติพี่น้องเห็นภาพน่านฟ้านี่ก็คงใจหายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว3 ปี เสียชีวิตที่สหรัฐอเมริกาครับหัวใจวาย ได้ข่าวว่าตอนที่เสียชีวิตนั้นกำลังรุ่งเรืองอยู่นะครับเพราะว่าไปเป็นครูมวยแล้วก็ไปชกมวยที่อเมริกา มีชื่อเสียงมีเครดิตมากเลยครับฝรั่งเชื่อถือเลย เสียดายครับหัวใจวาย ใกล้จะหมดยกครับน่านฟ้าคะแนนเป็นรองพยายามจ้วงหมัดใหญ่ครับ มวยเริ่มจะเป็นแบบสมัยปัจจุบันแล้วนะครับคนแพ้ในเดินสาวอุตลุดดูกรรมการคุณส่งบอกต้องแยกต้องแกะออกมา เป็นกรรมการที่เดิน smart มากครับดูครับเดินนี่ ปกตั้งเลยครับ ดูครับการห้ามมวยนี้ อัดปั๊บเดียวแยกมาแล้วแขนสองข้างแข็งแรงเหลือเกิน ซ้ายฟ้าฟาดครับฉายานี่หมัดซ้ายหนักมาก เป็นยอดมวยสองแบบครับทั้งมวยไทยและก็มวยสากลมาล้วงท้อง มวยสากลนี่ระดับแชมป์ภาคเลยนะครับ งัดออกมา วางแข้ง ต่อยไม่โดนครับ ไล่ไม่จนกระดานดูครับ วางแข้งจับเชือก สมัยก่อนก็ไม่ค่อยได้เตือนกันมากนักครับการจับเชือก ยกนี้เห็นชัดเลยครับว่าลูกปราดเปรียวนี่เผด็จศึกปราดเปรียวจริงๆครับ ดูครับ ต่อยไม่โดนหมดยกสุดท้ายก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับ ขอโทษขอโพยกัน ก็ลูกอีสานด้วยกันทั้งคู่ครับเผด็จศึกพิษณุราชันเป็นผู้ชนะคะแนนครับ